กราบสวัสดีผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Delta Academy นะครับ เดี๋ยวในวันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องเซฟหรือว่ากล่องเซฟนิรภัยกันดีกว่านะครับ จริงๆแล้วหลายๆ คนที่สนใจเรื่องของ Operation เนี่ยน่าจะต้องรู้จักเซฟอยู่แล้วนะครับ แต่ในวันนี้ผมจะมาเจาะลึกเรื่องของเซฟให้ทุกคนดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับ เพราะว่าหลายๆ คนที่เป็นมือใหม่ Operation เนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจเรื่องของเซฟหรือว่ากล่องนิรภัยกู้ซากครับ ซึ่งกล่องนิรภัยทุกคนก็น่าจะเคยเห็นอยู่แล้ว แต่จะมาเปิดให้สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักแล้วกันนะครับ ในการที่เราเข้ามาที่ช่องเก็บของ ถ้าเลื่อนลงมาเนี่ยก็จะเห็นคำว่ากล่องนิรภัยนะครับอยู่ข้างล่างซ้ายตรงนี้เลย ซึ่งกล่องนิรภัยเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันอยู่ สี่ เกรดนะครับผมแล้วคุณสมบัติของกล่องนิรภัยเนี่ยคืออะไร ในตัวเราเนี่ยเราสามารถเตรียมของไปด้วยการที่เราสามารถใส่ใน rig หรือว่าสายโยงบ่านะครับอันดับที่ สอง ก็คือช่องนะครับที่ติดตามตัวของเรานั่นเองมีอยู่ด้วยกัน ห้า ช่อง และจะมีเรื่องของกระเป๋านะครับแต่ในส่วนของกล่องนิรภัยเนี่ยจะมีคุณสมบัติพิเศษ เวลาที่เรานำของเข้าไปในกระเป๋าหรือว่า rig นะครับถ้าหากว่าเราตายใน map เนี่ยของของเราก็จะหายไปหมดเลย รวมถึงกระเป๋าด้วยนะครับแต่ในส่วนของกล่องนิรภัย เวลาเราตายไปแล้ว ของจากกล่องนิรภัยของเราจะไม่หายไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วกล่องนิรภัยเนี่ยจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับใครที่เล่นในโหมด Operation นะครับโดยกล่องนิรภัยเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน สี่ เกรดนะครับโดยกล่องแรกก็คือกล่อง Basic Safe Box อันนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราสมัครมาแล้วนะครับเล่นตั้งแต่เลเวลหนึ่งก็จะมีกล่องนิรภัยแบบถาวรก็คือ สอง ช่องดังนี้เลยนะครับซึ่งถ้าสังเกตเห็นเนี่ยกล่องนิรภัยแบบธรรมดานะครับจะมีอยู่ด้วยกัน สอง ช่องมันเล็กมากๆนะครับผมแล้วถ้าขยับขึ้นมาเป็น Advanced Safe Box ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สี่ ช่องนั่นเอง และวิธีการได้รับ Advanced Safe Box เนี่ยเราต้องไปรับจาก Season Pass นั่นเองครับซึ่ง Season Pass เนี่ยก็จะอยู่ในแถบด้านบนนะครับโดยเข้ามาแล้วนะครับก็จะเห็นว่า Season Pass ในเกม Delta Force ของเราเนี่ยมีของรางวัลเยอะมากๆนะครับทั้งสายฟรีแล้วก็สายเติมซึ่งถ้าหากว่าใครเป็นสายฟรีเนี่ยก็จะได้เป็น Advanced Safe Box ด้วยนะครับในการทำภารกิจไปแล้วก็เลเวล Season Pass เนี่ยอัปเกรดไปตามลำดับก็สามารถได้รับ Advanced Safe Box แบบ สอง วันมาใช้ได้เลยนะครับทำภารกิจไปเรื่อยๆก็สามารถใช้เซฟ สี่ ช่องได้จนจบซีซั่นเลยนะครับนี่ก็คือวิธีการได้รับนะครับแล้วในส่วนในเซฟถัดไปที่ผมใช้อยู่ก็คือ Premium Safe Box นั่นเองตัวนี้เนี่ยก็ได้จาก Season Pass เช่นกันนะครับแต่ว่าตัวนี้พิเศษหน่อยนะครับเราจะต้องเติม Season Pass แบบพรีเมียมนะครับเราถึงจะได้ Premium Safe Box มานั่นเองแต่ก็ได้ตอนที่เลเวลหนึ่งเลยนะครับผมเป็นระยะเวลาจนจบซีซั่นเลยและในเซฟในส่วนสุดท้ายก็คือเซฟเก้าช่องนะครับ Ultimate Safe Box นั่นเองตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าทำยากมากนะครับผมยังเหนื่อยเลย ให้ทุกคนมากดที่รับแล้วขวาล่างนะครับพอเข้ามาแล้วก็จะเจอกับหน้าภารกิจ Operation Directive นะครับพอกดเข้ามาแล้วก็จะเห็นภารกิจอยู่ด้วยกันอยู่ ห้า ภารกิจนะครับแต่ที่เราจะมาโฟกัสเนี่ยก็คือภารกิจของ Season Standard นั่นเองจะมีอยู่ด้วยกัน สี่ ภารกิจนะครับพอกดเข้ามาแล้วเนี่ยก็มารับภารกิจได้ ซึ่งภารกิจแต่ละภารกิจนะครับก็จะมีความยากง่ายที่แตกต่างกัน จะมีตั้งแต่ภารกิจหนึ่งขีดหนึ่งไปจนถึงหนึ่งขีดสี่เลยนะครับและถ้าหากว่าเราทำในภารกิจตัวแรกจนมาถึงหัวข้อที่ห้านะครับก็จะเห็นได้ว่าของรางวัลเนี่ยจะเป็นเรื่องของเซฟเก้าช่องนั่นเองครับแต่ไอเทมตัวนี้เนี่ยจะได้แค่ หนึ่ง วันนะครับแต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยอยากจะได้เซฟเก้าช่องใช้จนจบซีซั่นเราก็ต้องทำภารกิจในนี้ให้หมด และก็ปลดล็อกไปส่วนที่ สอง ส่วนที่ สาม ไปจนถึงส่วนที่ สี่ ถ้าทำครบแล้วก็สามารถใช้เซฟเก้าช่องไปจนจบซีซั่นได้เลยครับ เห็นไหมครับผมเรื่องของเซฟเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับ ทุกคนควรที่จะรู้วิธีการได้รับ และก็ หลักการในการใช้งานนะครับโดยคนส่วนใหญ่นะครับเวลาที่เขาเตรียมการเนาะแล้วซื้อกระสุนที่มันแพงๆแบบนี้นะครับแค่สี่กองเนี่ยก็ปาไปหลักล้านเขาก็ไม่อยากที่จะเสียดายมูลค่าของกระสุนเขาก็เอามาเก็บในเซฟแบบนี้ได้เพื่อที่ตอนที่เราตายเนี่ยกระสุนจะไม่ตกนั่นเองนะครับมันจะช่วย save รายจ่ายของเราได้เยอะมากๆครับแต่ว่าในส่วนของเซฟก็ไม่สามารถที่จะใส่ได้ทุกอย่างนะครับหนึ่งเลยก็คือเรื่องของของแต่งปืนไม่สามารถเอาใส่เซฟได้นะครับรวมถึงกระเป๋าหรือ rig ต่างๆ ก็ใส่ไม่ได้เช่นกัน สาม ก็จะเป็นเรื่องของหมวกเนาะไม่สามารถใส่ได้นะครับนอกเหนือจากนี้ก็ใส่ได้ตามสบายเลยครับผมบอกเลยนะครับว่าการที่เราเนี่ยมีเซฟที่ช่องใหญ่มากขึ้น ก็จะมีโอกาสทำให้เราสูญเสียของได้น้อยลง และมูลค่าในคลังของเราเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับยังไงก็ฝากทุกคนนะครับอัพเซฟตัวเองด้วยนะครับผมและนี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับเซฟหรือกล่องกู้ซากในโหมด Operation เกม Delta Force ของเรานะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไว้เจอกันใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ